ไม่ละน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั้งไหม
ได้มั่งอะแบบนั้น ปลาปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เหลือกมาแล้ว
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แค่เนอมาก่อน
คนก้อนอยู่กกร้อย
โคกลอย
ค่ะกกร้อยทีหนึ่งละกัน แค่ตาจัดใจคนหนึ่งกัน
ตาวันเลย
ตาเนี่ยไม่หมาของฉัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
อ๋อ มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ มันเทลุ่มอย่างเดียวลอย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
ข้าอยู่คนเดียวแหละ ขี้ขลาดมั่วแหละครับคนใจ บางทีเราทำให้ก็ไม่ถูก ความเข้าใจมันไม่ตรงกันก็เลยเกิดปัญหา
นี่
ค่ะ คิดได้บางทีเราทำกับข้าวกับเมื่อจานอยากแกงใส่เปล่าเอาก็ไปกินแกงสีมั้งเลยมั้ง ทำยาก ขั้นเลยกันสงกรานต์ฉันชวนไปเที่ยวใจเลงเอาก็รอบก็ที่หนังชายหาด จึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกแปลก ตึงเลิกกันเลย
ค่ะเดือกันค่ะ ถึงจานไม่ใช่มันเปื่อนจานพอขำจะนอนได้ไหม ถึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ถึงจานพอเกขำจะนอนนะ ถึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
อ่า ไปพวกเขาเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกก็แล้ว เนื้อดีไม่ดีได้รู้ นะ
ค่ะ
แต่ตึงเลิกกันแล้ว
เดือกันแล้วไม่เอาแล้วขี้กลาเลย ตั้งแต่เหลือกับพัวยอมทนอยู่คนเดียวไม่ยอมเอาใคร
เลิกนานแล้วมา
แต่ตอนเที่ยง นี่อดซาทนมาตั้งเจียจะโมงแล้ว ตับตาที่ทนไม่ได้ก็เลยละ
อ๋อ นี่
ค่ะ
ร้อยจริงของเขากับป้า แสดงว่าน้องก็ อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ เอามากับฉัน
เอานะ
มาจนตามคนดู
อ๋อ ไม่บอกให้จัด
เอามากับฉัน
ก็กับฉันกับฉันน้องที่เอา
ค่ะ
เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ ไป
ไปแก่น้อย
ข้างกลางคลอง
ไปกลางคลอง
ค่ะ อย่าไปเลยกลางคลอง
ใช่แบบ
มันใกล้เป็นลำยองกู
ลำยองน้อย
ลำยองข้างเกล็ด
เนี่ยลำยองข้างเกล็ดล่ะ จริง น้องรักปีดีว่ากับปีไม่ลอกลวง
เลยคะ
ครับ
ไม่พูดเล่นนะ
ไม่กับไม่พูดเล่นปีจะอยู่กับน้องตลอดไป แต่ตึงนี้ลูกน้องมีไหม
ลูกน้องน่าจ้างกับลูกจ้างก็
อ๋อยิงนักก็ไปปืน ตามมาลูกมึงมันมีไหม
ลูกมึงตามได้กูอ่ะ บ้าแล้วกูแหละ
ลูกคุณนั่นมีไหม
ลูกจ้าง
เออ
อ๋อนี่กะ ลูกกันสามคน ยิ่งคนใจจ้องนะ บางทีก็ยิ่งจ้องใจคนนะ
อืม มันเป็นดูอยู่ ตอนนี้แม่ไม้ลูกติด
มาติดนั่นรุดแต่เกิดนั่นแหละ ก็จะเดินอิบลูกอย่าง
อ้าว โอ้ แสดงว่าตอนนี้ อยู่กับลูก
ไม่ลูกก็อยู่แต่มาจ้างก็อยู่คน ขี้คลานอยู่กับลูก นะพี่นะ
ครับตกลงเอากับปีนะ
ค่ะ พี่รู้ไหมว่า พี่จะเป็นผู้โชคดี นะ
ครับ
เพราะพี่เป็นของน้องคนแรกเลยนะ ในเดือนนี้นะ
แม่คะ แม่รู้ไหมตอนนี้อากาศหนาวทุกวันเลยอ่ะ หนุ่ยเปรี้ยวปากอยากพัวตายแล้วแม่เออ แม่พัวนี่ก็ใกล้เปลือคะ
ตัวเหยียดสิพี่หนุ่ย ร้อยแล้วโลกคุยเจอพัวแล้ว นกเด็กในโยแม่เอ้ยแม่ หาโยตาได้แล้วโลกปีนี้มึง
ปีนี้หนุ่ยสิบหกปีแล้วค่ะ
ไอ้ไร เด็กจะไม่นี่ ที่บอกปีเอาพัวกันแล้ว ปีดกับหลุนจ้าน จ้านได้กับปอมมันเหมือนจิบจ้ามนูกู ไอ้ไรที่อรอเหมือนแม่เออกู
ใช่แม่ไม่ชอบไปหนุ่ยอ่ะพัวแม่อิจฉาเหรอ
กูไม่เตะอึ้งจ้าไรหรอกกูปอบมาก่อนมึง ที่แม่ไม่ให้มึงแคบไว้ได้โยกับแม่ ถึงได้พัวมันเรามีลงร้องลงลอยกันได้ เอานกกันเอาได้แต่พอกล้องโลกมันน่ายาก เล่กูไอ้พูนก็ได้
ทำไมพี่พูนชอบรบกับเมียล่ะคะ
มันไล่จริง เมียเราหลังตีงานไม่ตั้มพ้นตกลำปลำอุ้มห้ำนอนแล้วไม่กำ ไม่อดทนไม่โตเด็ดโตกุน